สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่คลิปภาษีจาก CPD Academy ค่ะ สำหรับซีซั่นนี้นะคะ เราจะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องภาษีเงินได้นิติบุคคลที่นักบัญชีต้องรู้เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็พิเศษสุดๆเลยค่ะ คลิปนี้นะคะ พี่หนอมแห่งแท็กบักหนอมนะคะ จะเป็นคนอธิบายความรู้เกี่ยวกับภาษีให้เราแบบครบถ้วนเลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ ตัวถัดมาค่ะ เป็นเงื่อนไขของสิทธิค่ารับรองค่ะพี่หนอม
ครับ
ค่ารับรองเนี่ยปกติแล้วมันต้องเป็นค่าค่าใช้จ่ายที่แบบตามธรรมเนียมธุรกิจใช่ไหมพี่
ใช่ครับ ใช่ เป็นธรรมเนียมธุรกิจครับ ธรรมเนียมที่ว่าคือธุรกิจเขาต้องรับรองใคร รับรองลูกค้านะธรรมเนียมธุรกิจต้องรับรองลูกค้านั้น
อืม
ถ้ารับรองเจ้าหน้าที่รัฐไม่ใช่ค่ารับรองนะครับ เพราะว่าไม่ใช่ธรรมเนียมธุรกิจ
<chuckles>
ธุรกิจโดยปกติไม่รับรองเจ้าหน้าที่รัฐ ถ้ารับรองแต่พนักงานเลี้ยงพนักงาน อันนั้นไม่เรียกว่าค่ารับรองนะครับ เพราะว่าการเลี้ยงพนักงานก็ไม่อยู่ในธรรมเนียมธุรกิจ
อืม
ถ้าจะให้พนักงานจะให้เป็นสวัสดิการ อันนี้อีกเรื่อง
ค่ะ
นั้นหลักการคิดก็คือมันเป็นตามธรรมเนียม จ่ายออกไปแล้วอ่ะถ้าคำว่าธรรมเนียมดูอะไร ดูว่ามันเป็นประโยชน์ต่อธุรกิจไหม หลักฐานครบถ้วนหรือเปล่า
อืม
แล้วก็แน่นอนนะครับ เวลาจ่ายอะไรพวกนี้ควรจะมีกรรมการหรืออนุมัตินะครับ กรรมการอนุมัติมีหลักฐานการรับรองการจ่ายที่ชัดเจนเนาะ รับรองลูกค้าไม่ใช่ลูกจ้าง ลูกจ้างเข้าร่วมได้ไหม เข้าร่วมได้ แต่ต้องมีลูกค้าด้วยนะครับไม่ใช่แบบว่ามีแต่ลูกจ้างไม่มีลูกค้าเลย
อืม
อันนี้ไม่ใช่รับรองนะครับ ก็ต้องระวังตรงนี้ไว้
อืม
แล้วก็นอกจากนั้นครับน้องนุชครับ ยังมีเรื่องของการให้ต่างๆอีกครับ
ค่ะ
ในเรื่องของค่ารับรองครับ ไม่ว่าจะเป็นการให้สิ่งของฮะ ในหน้าสไลด์เนี่ยเราจะเห็นว่าในการให้สิ่งของครับ ต้องมีราคาไม่เกิน สองพัน ต่อคนต่อครั้ง นี่ซื้อของเกินไม่ได้นะ
อืม
ให้ของมากมากกว่า
ค่ะ
ให้กระเช้าครั้งนึงเนี่ย เกิน สองพัน ไม่ได้นะ
ค่ะ
เสร็จเลย ใช้ได้แค่ สองพันเท่านั้น
อืม
ก็จะเป็นประเด็นต้องระวังนะครับ
อืม
ราคาที่ใช้ให้ราคารวมแวตนะครับ
อืม
ถ้าใครพอเข้าใจเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ย ก็จะรู้ว่าค่ารับรองเนี่ยไม่สามารถนำภาษีซื้อมาใช้ได้ นั้นราคาที่ใช้เป็นค่าใช้จ่ายจะเป็นราคารวมแวตเลย แล้วก็ยอดสูงสุดไม่เกิน สิบ ล้าน รวมถึงค่าใช้จ่ายในการคำนวณภาษีครับ ใช้ได้สูงสุดแค่ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ก่อนหักค่าใช้จ่ายนะครับ หรือทุนจดทะเบียนที่ชำระแล้วในวันสุดท้าย เลือกอันที่สูงกว่า อย่างเช่นเมื่อกี้ถ้าทุน
อืม
ห้า ล้าน รายได้ ยี่สิบ เลือกอันสูงกว่าคือยี่สิบ
เลือกรายได้
อ่า เลือกรายได้คือ ยี่สิบ ยี่สิบคูณด้วย
อืม
ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ครับ
ค่ะ
ได้เท่าไหร่ฮะ ออกมา หก
อืม
หมื่น หรือ หกแสน <laughs> ยากละ ยากละ
<chuckles>
ล้านละ สามพัน ครับผม ล้าน สามพันนั้นได้แค่
ค่ะ
หกหมื่น เท่านั้นนะ
หกหมื่นบาทอืม
น้อยมากนะครับ เอาจริงถือว่าเป็นตัวเลขที่น้อยมาก
ค่ะ
ขาย ยี่สิบ ล้านรับรองได้แค่ หกหมื่น นั้นส่วนเกินก็จะไม่สามารถเป็นรายจ่ายทางภาษีได้
อืม
สมมุติว่ารับรองทั้งปีไป
ต้องบวกกลับไป
เออ ต้องบวกกลับไป สมมุติรับรองทั้งปีไป สามแสน เป็นรายจ่ายได้จริงแค่
ค่ะ
หกหมื่น ดังนั้นแปลว่าอะไร แปลว่า สองแสนสี่หมื่น เป็นรายจ่ายไม่ได้ ดังนั้นกำไรทางภาษีเนี่ย
อืม
เวลาปรับปรุงเนี่ย ก็ต้องบวกเพิ่มขึ้นไปอีก สองแสนสี่หมื่น แบบนี้เป็นต้นนะครับ
อืม พี่หนอมคะมีคำถามเพิ่มเติมนะสมมุติว่าในปัจจุบันนะคะเราอาจจะแบบเหมือนไม่ค่อยซื้อของให้กันแหละซื้อเป็นแบบ
ครับผม
gift voucher นะอ่า e voucher e คูปองอะไรพวกเนี้ยค่ะ
อืม อืม ครับ
ถ้าเราซื้อลักษณะนี้นะคะให้ลูกค้านะจำนวน สองพัน บาทนะ
อืม
ให้ลูกค้าหนึ่งคนนะคะ ยังถือว่าเป็นค่ารับรองได้ไหมพี่
จริงๆแล้วเนี่ยมันค่อนข้างจะใช้คำว่าอะไรดีทับซ้อนกันบางอย่างคือถ้ามองว่า
อืม
gift voucher คือสิ่งของ ก็ให้กระดาษใบหนึ่งไปก็น่าจะได้แต่ถ้ามองว่าจริงๆต้องการให้เป็นสิ่งของที่ว่าความหมายคือมันควรจะเป็นการรับรองที่
ค่ะ อืม อืม
ให้อะไรบางอย่างเลยหรือเปล่า
อืม
เพื่อคือการให้เป็นเงินเนี่ยมันแปลว่าแปลว่าลูกค้ามีสิทธิ์ไปเลือกใช้เองซึ่งเขาอาจจะซื้อของที่ไม่ตรงหรือเปล่าตรงนี้เป็นประเด็นที่ต้องระวังครับถ้าถามในมุมพี่นะในมุมพี่
ใช่ ค่ะ ค่ะ
พี่ว่ามีความเสี่ยงกับสรรพากร
อืม
อืมถ้าถามในมุมพี่นะอันนี้เป็นมุมพี่นะแต่ว่าถามว่ามีคนใช้เราได้ไหมพี่เชื่อว่ามีคนใช้ได้
ค่ะ อืม
อืม
นั่นแปลว่าถ้า safe สุดๆอยากจะให้ของกับอยากจะให้ลูกค้าจริงๆก็ซื้อเป็นของให้เขาแล้วกันเนาะ
ซื้อเป็นของให้ดีกว่าน่าจะดีกว่าใช้คำนี้นะถ้าอยาก
อืม
safe สุดแต่ว่าถามว่าในมุมของเจ้าหน้าที่บางทีเขาก็ไม่ได้เขาก็ไม่ได้ซีเรียสมากเพราะว่าถ้าอยากจะให้เป็นของกำนันน่ะแบบ
อืม
ก็เป็นเทศกาลนะอยากให้ดีได้ไหม
ค่ะ
ได้นะก็ก็ไม่ได้ผิดอะไรมากมันอาจต้องดูบริบทเพิ่มเติมด้วย
อืม
อืมเช่นเป็นในช่วงจังหวะเวลาที่เป็นเทศกาลพอดีแล้วให้เพื่อใช้อะไรโดยเฉพาะ
ค่ะ อืม
อาจจะได้
อืมถ้านักบัญชีคนไหนดูคลิปนี้แล้วนะคะ อยากเรียนรู้เพิ่มเติมเนี่ย ไปลงเรียน ซี พี ดี กับเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี พี ดี อะคาเดมี่ ดอท ซี โอ ลิงก์อยู่ข้างล่างนี้นะคะ แล้วก็เก็บชั่วโมง ซี พี ดี กับพี่หนอมได้ที่นี่เลยค่ะ